สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีจากทางเพจเด่นเซอร์วิสอีกแล้วนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ห่างหายไปนานร่วมเดือนเลยน่าจะได้ครับ เนื่องจากว่าช่วงปีใหม่งานก็จะค่อนข้างเยอะเนาะ ว่าจะทำคลิปออกมาสักคลิปก่อนปีใหม่ก็ไม่มีเวลาครับ เพิ่งมีเวลามาทำก็ล่วงเลยไปเป็นเกือบสิบวันละหลังปีใหม่นะครับ สำหรับช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆช่างเป็นไงบ้างครับเรื่องงานก็พอมีทำกันบ้างไหมครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ซึ่งของผมก็อาจจะกระทบบ้างแต่ก็นิดๆหน่อยๆครับ เพราะเนื่องจากลูกค้าประจำก็ยังเรียกใช้บริการอยู่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการวัดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแอร์นะครับผม ซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนที่ภาคทฤษฎีกันไปแล้ว ซึ่งนานมากแล้วเป็นเดือนแล้ว <laughs> อาจจะลืมกันไปบ้างแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการวัดแบบวัดภาควิธีภาคปฏิบัติกันนะครับ ซึ่งเราจะมาทำการวัดตัวเซ็นเซอร์กันนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ในการวัดนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเวลาทดสอบตัวเซ็นเซอร์เนาะให้เรามีตัว thermo นี้ครับบ้างก็ดีนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราวัดเนี่ยอุณหภูมิเซ็นเซอร์เนาะเขาก็จะการทำงานเขาก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิครับ เราควรที่จะมีพวกเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้สักหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับตัวละร้อยร้อยกว่าบาทครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามทั่วไปครับไม่ยากครับผมสำหรับการวัดยังไงก็ไปรับชมกันครับผมทีนี้นะครับเราก็จะมาทำการวัดตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแอร์กันนะครับ ซึ่งในการวัดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแอร์เนี่ยถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปอบรมกับบริษัทแอร์เราจะได้คู่มือแบบนี้มา แล้วเขาจะช่วงท้ายๆเขาจะมีตารางแบบนี้ให้นะครับ นี่คือตารางตัวนี้ ถ้าเรามีตารางตัวนี้แล้วเราวัดเทียบกับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะได้ค่าที่ใกล้เคียงนะครับโดยอันนี้จะเป็นของตัว แอร์ Mitsu นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวเนี่ยทั้งสองแบบเนี่ยเขาจะใช้ตารางเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะแบบเซ็นเซอร์ที่ช่างนิยมเรียกเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิวัดเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิห้องนะครับ อ่าส่วนในการวัดเนี่ยให้เราถ้าเรามี thermo เนี่ยให้เราก็ ดูอุณหภูมิภายในห้องก่อนนะซึ่งอุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับซึ่งที่เราใช้นิยมใช้กันจะเป็นเซลเซียสนะครับใช้ในบ้านเรา ทีนี้เมื่อเราได้ตารางมาเงี้ยเราก็ดูอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาก็เราก็คร่าวๆครับเกือบเกือบถึงสามสิบเนาะ เราก็วางทาบยาวไปเลย เนี่ย ประมาณนี้เกือบเกือบสามสิบ แล้วเราก็มาดูว่าเส้นโค้งๆที่ตัดมาเนี่ยเส้นตัวนี้ นะครับเขาไปตัดช่วงไหนเนาะ ก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้ประมาณแปด แปดองศาไป แปด เค โอห์มนะครับให้เรานับขึ้นมาสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนะครับ ก็จะได้ประมาณ แปด เค โอห์มครับครึ่งก็คือประมาณนี้ เนาะ หน่วยเขาก็จะเป็น เค โอห์มนะครับหน่วยค่าเซนเซอร์วัดอุณหภูมิครับทุกยี่ห้อจะต้องเป็นหน่วยหน่วยเป็น เค โอห์มครับ อ่าประมาณนี้ทีนี้ เมื่อเราได้ประมาณนี้เราก็มาทำการวัดกันครับ โดยอันดับแรกตัวอย่างแรกครับก็คือจะใช้ อ่ามิเตอร์ เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มก็คือให้เราตั้งที่คูณ หนึ่ง เค ไปเลย คูณ หนึ่ง เค แล้วก็ เข็มแตะกันก่อนครับในการใช้มิเตอร์เข็มให้ย่านโอห์มให้ใช้เข็มแตะกันก่อน แล้วก็ปรับตัวเล้งนี้ให้ได้ ศูนย์โอห์มให้ตรงเลขศูนย์มากที่สุดนะครับตัวนี้ โอเคทีนี้เราก็จะทำการวัดกันครับ เรา คร่าวๆก็คือจะต้องได้ประมาณแปดองศาบวกลบนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ผิวสัมผัสอาจจะ ไม่ค่อยโดนอุณหภูมิเท่าไหร่ครับประมาณนี้ เราทำการวัดเข้าไป ตอนนี้นะครับเมื่อเราทำการวัด เราก็จะเห็นว่า เขาก็จะให้ให้ดูที่นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่า ตอนนี้เราได้ประมาณห้าเนาะขีดเล็กก็ขีดใหญ่ จะเป็นหก เจ็ดอ่าเจ็ดกว่าเกือบแปดองศานะครับนี่ก็คือ ตัวค่าทางความต้านทานเราเนาะครับอ่า เราลองวัดตัวนี้ดู อันนี้นะครับก็คือ ก็น่าจะอยู่ประมาณแปดองศาบวกลบนิดหน่อยใกล้เคียงกันครับ อ่าโอเคนะครับใกล้เคียงกันเนาะ อ่าโอเคครับประมาณใกล้เคียงกันนะครับนี่คือเซ็นเซอร์ที่ดีนะครับ ค่าความต้านทานเขาก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณหลัก K โอห์มหลักๆก็ประมาณ แปด เค ครับอุณหภูมิห้อง อ่า ถ้าเราใช้ดิจิตอล ก็ตัวนี้เป็นแบบ ไม่ไม่ใช่ auto นะให้เราตั้งมาที่อ่า ยี่สิบ เค นะครับเพราะย่านวัดสูงสุดได้ ยี่สิบ เค เพราะว่าเราจะใช้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด เค นะครับเราก็วัดวัดเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้จะง่ายหน่อยเป็นตัวเลขเลย นี่ อ่าขออภัยครับผิดเข็ม นะครับก็จะอยู่ประมาณตัวนี้จะได้ แปดจุดหก เค โอห์มนะครับหน่วยเป็นยี่สิบเป็นตั้งไว้ที่ K ครับ ยี่สิบ เค ก็คือจะเป็น K โอห์ม แปดจุดหก เค นะครับ ส่วนเซนเซอร์ตัวนี้ นะก็จะมีสองเส้นเนาะเส้นละคู่ อันนี้ก็ แปดจุดเจ็ด นะครับใกล้เคียงกัน แล้วก็ อันนี้ แปดจุดเก้า ครับก็ใกล้เคียงกันไม่หนีกันมากครับอันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ดีนะครับ ส่วนต่อไปโอเคเลยครับ ทีนี้หลังจากที่เราวัด ตัวต้านทานกันไปนะครับซึ่งตัวต้านทานในตัวอย่างแรกจะเป็นตัวของ Air Mitsu Mister Slim นะครับ ซึ่งถ้าเอาบอร์ดเข้ามาบอร์ดเขาจะเล็กมากครับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะเป็นแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับจะเล็กมากผมก็เลยใช้บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดตัวอย่างในการวัด แรงดันไฟ ในแผงนะครับผมซึ่ง ตัวนี้อุปกรณ์เขาก็จะเป็นอุปกรณ์แบบ ตัวธรรมดานะครับก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ โดยก็จะอันนี้ก็สองชุดนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ น้ำแข็งนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ temp หรือเซ็นเซอร์อุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็จะมี อาร์ สอง ตัวนี้ นะครับ ต่ออนุกรม อยู่นะครับผมซึ่ง R ตัวนี้จะเป็นของเซ็นเซอร์ น้ำแข็งนะครับส่วน R สีฟ้าตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นของตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิห้องนะครับแล้วก็จะจ่ายมาที่ ขาสอง ขานี้นะครับซึ่งขาที่เท่าไหร่ไม่มั่นใจต้องนับย้อนกลับมาเงี้ยนับ ไอ ซี อันนี้ผมจะนับจากตรงนี้นะ อ่าจะมาอยู่ที่ ขานี้จะเป็นของ นี่นะครับนับที่สองจากขวาเนี่ยครับ จะเป็นของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิห้องส่วนขาที่สามจากขวาเนี่ย ก็จะเป็นของ เซ็นเซอร์ น้ำแข็งนะครับ วิธีนับขา ไอ ซี นี้เขาจะให้นับจากตรงนี้ขาหนึ่งนะครับแต่เรา เยอะเราก็เอาตัวนี้ง่ายๆเนาะ ทีนี้ ในอันดับแรกเลยในการวัดนะครับให้เราถอด ถอดแจ็คออกก่อน นะครับ แล้วก็ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเซ็นเซอร์เนาะก็จะมีสองเส้นนะครับ ให้เราจ่ายไฟเข้าไปเลย จ่ายไฟเข้าไปแล้วก็วัดแรงดัน ตกค่อมนะครับ ไม่ใช่ขอแผลครับแรงดัน ไปเลยนะครับสองขาเนี่ยให้เราวัดเข้าไป นะครับ เมื่อเราทำการวัดสองขาเนี่ยจะต้องได้มี แรงดันไฟประมาณห้าโวลต์ ดี ซี นะครับซึ่งในณที่นี้ก็ ประมาณ สี่จุดเก้า กว่าๆครับ ส่วนชุดนี้ก็ต้องมีนะครับถ้าชุดใดชุดหนึ่งไม่มีก็คือ แผงวงจรมีปัญหาแล้วให้เราทำการ ได้เช็คซ่อมแผงแผงวงจรได้เลยนะครับปัญหาจะอยู่ที่แผงวงจร นะครับ ซึ่งแรงดันไฟตรงนี้ก็ต้องมีนะครับผม ส่วนลำดับถัดไปเดี๋ยวผมขอวัด ค่าความต้านทานตัวนี้เก็บไว้หน่อยนะครับ เพื่อใช้ในการคำนวณ ยี่สิบ เค เทมจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ เนาะ อ่ะไปอยู่ที่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ เทมอยู่ที่ หกจุดศูนย์ห้า เทม หกจุดศูนย์ห้าไป หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ K โอห์ม K โอห์มเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน ทีนี้หลังจากเราวัดตรงนี้เราก็เสียบ แจ็คเข้าไปคืนเลยนะครับ โอเค แล้วทีนี้นะครับก็ ให้เรา วัดแรงดันไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในการวัดแรงดันไฟเนี่ย ให้เราหาตรงตำแหน่งกาวนะครับของแผงวงจรซึ่งในแผงวงจรตัวนี้เขาก็จะมีเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จี เอ็น ดี หรือว่ากาวนะครับก็ให้เราจับไปอ่า ลืมเปลี่ยนมิเตอร์นะครับ ก็ให้เรา จับไว้ก่อนเลย แล้วทีนี้ เราก็ทำการวัดแต่ละขานะครับ ซึ่งขานี้ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าหก โวลต์นะครับ อีกขาหนึ่งจะต้องได้ ห้า โวลต์นะครับอ่า อ่าขออภัยอ่าศูนย์ตัวนี้จะได้ประมาณ ห้า โวลต์นะครับ อ่า แล้วก็วัดไปเรื่อยครับก็จะ ขาต่อไปนี้ก็จะเป็น สองจุดหนึ่งแปด โวลต์นะครับ ส่วนขานี้ ก็คือ สี่จุดเก้าหก ประมาณเกือบเกือบห้าโวลต์นะครับ ซึ่ง ในการวัดนี้เขาจะบอกเราอย่างหนึ่งก็คือ แผงวงจรชุดนี้เป็นแบบประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือเซ็นเซอร์รับแรงดันไฟนะครับถ้าเราวัดขาหนึ่งได้ศูนย์โวลต์อีกขาหนึ่งเป็นแรงดัน ประมาณสองจุดอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ ตัวจะเป็นแบบ ตัวต้านทานที่ต่ออนุกรมอยู่รับไฟครับจะเป็น เซ็นเซอร์ ต่อลงกาวนะครับผมอันนั้นจะเป็นแบบแบบแบบที่สองตัวอย่างที่สองนะครับ ทีนี้ นะครับผมขอวัดแรงดันนี้ก็จดบันทึกไว้ก่อน นะครับแล้วทีนี้เรามาลองวัดแรงดันตกค่อมตัวเขาดูนะครับ ซึ่งแรงดันตกค่อมตัว เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก สองจุดเจ็ดเจ็ด โวลต์นะครับ ผมจะขอบันทึกไว้ก่อน สองจุดเจ็ดเจ็ด โวลต์ ส่วน ไปนะครับ แรงดันตกค่อมจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้าแปด นะครับ สามจุดเก้าแปด โวลต์นะครับ ทีนี้เราก็จะมาคำนวณแรงดันตกค่อม ดูนะครับ ซึ่ง แรงดัน วัดกาว เทียบกับตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าแปด โวลต์ ศูนย์จุด เก้าแปด โวลต์ กับ สองจุดหนึ่งเก้า โวลต์ สองจุดหนึ่งเก้า โวลต์ ถ้าเราบวกกันนะครับเขาก็จะคือเท่ากับแหล่งจ่ายนะ นี่นะครับก็คือ สองจุดหนึ่งเก้า บวก สองจุด เจ็ดเจ็ด นะครับก็จะได้ประมาณ สอง อ่า สี่จุดเก้า กว่าๆเกือบห้าโวลต์นะครับนี่ครับอันนี้บวกกันก็ สามจุดเก้า ก็ตีไปเป็นสี่นี่ เก้าจุดแปด ก็ประมาณตีไปเป็นหนึ่งนี่ครับก็จะเป็นประมาณเกือบห้าโวลต์นะครับ อ่านะครับก็คือบวกกันแล้วจะได้เท่ากับแหล่งจ่ายนะครับซึ่ง อ่าตัว ชุดนี้นะครับ นี่ ฝั่งเนี้ยที่เป็นแรงดัน ชุดนี้จะเป็นแรงดันที่ตกค่อมของตัว ต้านทานสองตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นแรงดันตกค่อมตัวต้านทานสองตัวนี้ครับผม ทีนี้เราก็จะมาลองคำนวณดูว่าจากสูตรคำนวณเนี่ยมันจะถูกต้องไหมนะครับ จากสูตรที่เราได้มาก็คือ ตัวต้านทานที่ต่ออยู่กับตัว เซนเซอร์ไปตัวนี้นะครับก็จะ หนึ่งสี่สองศูนย์ เค นะครับ K โอห์ม ส่วนที่ต่อกับ temp นะครับก็จะเป็น สี่หกสี่ศูนย์ K โอห์มนะครับ ซึ่งก็คือเขาจะมีแถบรหัสสีอยู่นี่ครับ ทีนี้เราจะมาพิสูจน์ว่า แรงดันตกค่อม ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับเขาจะตรงไหมนะครับ เริ่มจากข้างบนนี้ก่อน ก็คือ หกจุด ศูนย์ห้า อ่าโอเค ก็คือ หกพันห้าสิบ ก็คือ หก เค ห้าสิบ โอห์มนะครับ วงเล็บ ใช้เครื่องหมาย หารก่อนนะครับแล้วก็วงเล็บ หกศูนย์ ห้าศูนย์ บวกกับ สี่หกสี่ศูนย์ สี่หกสี่ศูนย์ ครับแล้วก็คูณแรงดันครับ ประมาณก็ห้าโวลต์ไปเลยนะง่ายดีครับ ตอนนี้แรงดันก็จะได้ประมาณ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด แต่ที่เราวัดได้ก็คือ สองจุดเจ็ด ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ สองจุดเจ็ด ไปปลายๆเนื่องจากว่ามันก็มีค่าผิดพลาดจากแรงดันที่ไม่ถึงแล้วก็ ค่าความผิดพลาดของตัว ตัวต้านทานด้วยนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็เห็นว่าเท่ากันเนาะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ชุดล่างนะครับ ชุดล่างก็จะเป็น หก หกจุดหนึ่ง เค นะครับก็คือ หกพันหนึ่งร้อย ครับ หารกับ หกพันหนึ่งร้อย บวกกับนะครับตัวต้านทานก็คือ หนึ่ง พันสี่ร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ คูณด้วยแรงดันก็จะเท่ากับ ประมาณ สี่โวลต์นะครับ สี่จุดศูนย์ โวลต์ซึ่งณที่นี้ก็คือ สามจุดเก้าแปด นะครับซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับค่าผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ตรงตามหลัก ทฤษฎีที่เราเรียนมากันเลยนะครับผม แล้วทีนี้ มันจะมีพี่ช่างคนหนึ่งมีคำถามว่า ทำไมถึงจะต้องมี อาร์ สอง ตัวนี้ ต่ออนุกรมลงกาวไว้ทำแค่เซน ไฟจ่าย ผ่านเซ็นเซอร์แล้ว จ่ายเข้าตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับก็คือเป็น ไอ ซี เอ็ม ซี อยู่ตัวเนี้ย เลยไม่ได้หรอทำไมต้องมีตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการ ลอยขา R ตัวนี้ให้ดูแล้วก็จะมาวัดแรงดันที่อยู่ตรงนี้นะครับว่า จะ อ่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะทำการวัด คร่าวๆให้ดูนะครับ นี่ครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ทำคลิปไปด้วยวัดไปด้วยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการวัดให้ดูเนาะตัวนี้ก็จะเป็น ผมเขียนไว้ว่าเทมเนาะน่าจะใช่ก็จะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองนี้ อ่าครับ สองจุดหนึ่งแปด โวลต์นะครับ ขาสามนี้ จะเป็นของเซ็นเซอร์ไปนะครับก็คือ ศูนย์จุด เก้าเจ็ด โวลต์ครับก็คือจะเห็นว่าเขาจะเท่ากันกับตัวนี้เลย นี่ครับเขาจะเท่ากันเลย สองจุดศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตัวนี้ก็ จุดเก้าเจ็ดนะตัวนี้ สองจุดสองศูนย์ ครับ ตัวนี้ สองจุด หนึ่งเก้า ครับใกล้เคียงกันหนึ่งเก้ากับสองศูนย์เนาะ นิดเดียว อ่าครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะถอด รอยขา R ตัวนี้ออกนะครับ หลังจากผมลอยขาตัวต้านทานตัวนี้ออกแล้วก็เหมือนกับผมตัดตัวต้านทานตัวนี้ออกจากวงจรแล้วนะครับก็คือเหมือนไม่ได้ต่อร่วมอยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาทำการวัดแรงดัน ตรงนี้ นะครับแทนนะครับซึ่งแรงดันตรงนี้ก็คือจะอยู่ อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่เนาะก็คือจะมี สองจุดหนึ่งเก้า โวลต์กับ ศูนย์จุดเก้าแปด โวลต์นะครับทีนี้ เมื่อถอด R ตัวนี้ออกแล้ว แรงดันตรงนี้จะเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะทำการวัดนะครับ ตรงนี้เดิมที รู้สึกจะ สองจุด สอง โวลต์เนาะ เมื่อเราวัดเข้าไปก็คือจะเป็น สี่ จุดเก้า โวลต์ก็คือ ห้า โวลต์เลยครับคือเท่ากับแหล่งจ่ายเลย นี่ครับ ก็คือ เราจะวัดค่าไหนก็ช่างก็คือจะได้ ห้า โวลต์หมด นี่นะครับ ได้ ห้า โวลต์หมด ครับ นี่เลย ห้า โวลต์หมดเลยครับก็คือ สี่จุดเก้า กว่าๆก็คือ ห้า โวลต์นะครับ อ่าครับใช่ไหมเท่ากับแรงจ่ายทั้งนั้นเลยครับ ทีนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่า ทำไมถึงได้ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่ง ถ้าเราในวงจรภาคทฤษฎีกันนะครับ ก็คือวงจรเขาก็จะ มาตัวนี้ ตัวต้านทานปรับค่าได้ตัวนี้ก็จะเป็น เซ็นเซอร์ นะครับ เลือกจัมป์ปึ๊บก็เป็นตัวต้านทาน ต่อลงกาวนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ก็จะเป็นที่ผมบอกว่า อาร์ สอง ก็คือตัวต้านทานตัวสีฟ้าๆนั้น นะครับ ส่วนตรงนี้ ก็คือแหล่งจ่ายก็คือ ห้า โวลต์ ดี ซี เนาะ ต่อก็มี C ตัวหนึ่ง ต่อลงกาว แล้วก็เข้า เอ็ม ซี ยู อยู่นะครับ วงจรเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่ง ถ้า ปกติแรงดันเนี่ยเขาจะ ห้าโวลต์ก็จะผ่านตัวเซ็นเซอร์นี้มานะ ผ่านตัวเซ็นเซอร์นี้มา แล้วเขาก็จะแบ่งแบ่งเป็นสองทางครับ แรงดันผ่านมาปุ๊บ มาถึงจุดต่อเนี่ย เขาจะแบ่งเป็นสองทาง นะครับคือแรงดันห้าโวลต์เนี่ย ทางที่หนึ่งแรงดันส่วนหนึ่งจะไหลเข้ากับไปหา เอ็ม ซี ยู นะครับฟิลเตอร์ได้ C ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกแรงดันชุดหนึ่ง ก็จะไหล ผ่าน ลงกาวนะครับ ซึ่ง แรงดันจะแบ่งไปให้ทางไหนเยอะกว่ากันหรือเท่าไหร่นะครับจะขึ้นอยู่กับค่าความต้านทานของ ตัว เซ็นเซอร์ตัวต้านทานสองตัวนี้นะครับ ก็คือค่าความต้านทานตัวนี้ ถ้าตัวไหนเยอะแรงดันตกคร่อมตัวเขาก็จะเยอะตาม แรงดันที่จะไหลผ่านอีกตัวนึงก็จะน้อยลงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราตัดตัวนี้ออกผมรอยขาตัวนี้ออกนะครับ ก็คือรอยขาตัวนี้ออก ก็คือนี่จำลองเนาะถ้าผมรอยขาตัวนี้ออกเมื่อกี้ ก็คือแรงดันที่เขาผ่านมาห้าโวลต์เนี่ย เขาก็จะผ่านไปเลยห้าโวลต์นะครับเข้าตัว เอ็ม ซี ยู ห้าโวลต์เลย แรงดันที่จะไหลลงกาวตรงนี้ ก็คือจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นในลักษณะเนี้ย ถ้ารุ่นใหม่ๆแอร์เขาจะฟ้องฟ้องเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยเขาจะฟ้องเซ็นเซอร์ อาจจะตัวนี้เสียเอง หรือว่าอาจจะลายปริ้นตรงนี้ขาดนะครับ เนี่ยก็คือแอร์เขาจะฟ้องเซ็นเซอร์แล้วเราก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์เปลี่ยนไว้เถอะกี่เส้นเปลี่ยนเปลี่ยนไปถ้าเราเช็คตรงนี้ไม่เป็นก็ก็คือจบนะครับ <laughs> สุดท้ายอาจจะเป็นแค่ R ตัวนี้เสียแต่เราเช็คไม่เป็นแค่นั้นเองนะครับผม สำหรับ การวัดตัว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแอร์นะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเพจเด่นเซอร์วิสด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับ สำหรับความล่าช้านี่ก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะผมก็ทำงานด้วย นะครับก็ใส่ว่างๆทำคลิปเอาก็เลยไม่ค่อยมีเวลางานก็ ปีใหม่ก็ชุกนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ